สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แม่ก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มในบ้านแล้วนะคะ เป็นน้องปลาทั้งหลาย เป็นปลาหางนกยูง แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยปลาสร้อยนะคะ มีข้างบ้านแม่เขาจะย้ายบ้าน แล้วก็เขาไม่เอาอ่างปลาไป แม่ก็เลยเอาน้องอ่ะมาดูแลนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่แม่เตรียมอ่างไว้แล้ว แล้วก็มีน้ำ แต่น้ำมันค่อนข้างน้อยไปนิดนึง เพราะว่าแม่เอาน้ำเก่ามา มาเทใส่นะคะ มีคนเขาแนะนำว่าถ้าน้ำคลอรีนในน้ำก๊อกเราอ่ะ ต้องตั้งไว้ทิ้งไว้สักสองสามวันก่อนให้กลิ่นคลอรีนมันจางก่อน แม่ก็เลยเอาน้ำเก่าเขามาเทได้แค่นี้ก่อนนะคะ แม่ก็ เอ่อ เอาอาหารเม็ดที่เหลือเขาติดจากบ้านเขานะคะ มาโรยให้น้องปลาหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวแม่จะไปหาซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะไปขอเพื่อเขาเรียกอะไรดอกแหน แล้วก็พวก เอ่อ พวกบัวนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอามาลง ตอนที่แม่เอามาลงแล้วเนี่ยสมบูรณ์แล้ว แล้วแม่ก็จะถ่ายคลิปให้ท่าน เอฟ ซี ชมกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนใหม่ของเด็กๆ อุ้ยดูวันใหม่นะคะ วันใหม่สนใจมาก ทองแท้ด้วย วันใหม่ มันยังไม่เสร็จเลยลูก หนูอย่าเพิ่งกินน้องนะ อย่าเพิ่งกินนะ แม่เห็นนะ เออ ก็มันเป็นปลาลูก สงสัย ค่ะ แล้วแม่ก็จะค่อยๆทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหา หาต้นแหนนะคะ มาลงให้แล้วก็เอาน้ำเก่ามาเทให้เขาจะได้มีชีวิตอยู่ วันใหม่เขาเห่อน้องมานะคะ อุ้ย ขุกอยู่กับตรงอ่างปลาเนี่ยค่ะ จ้องอยู่นั่นแหละ จ้องดูสนใจ ไม่ไปไหนเลย เฝ้าอยู่นั่นแหละนะ หืม เป็นเยอะ อาการเป็นเยอะ <laughs> นั่งเฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ